โอ้โห ไม่คาดคิดเลยนะว่า บ้านกกอกนะฮะจะมีทะเลหมอกที่สวยงามขนาดนี้นะฮะ เหมือนภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับผมนะฮะ เขาไม่เรียกว่าวิวหลักล้านนะแบบนี้นะฮะ เขาเรียกวิวหลักสิบล้าน สวยมากครับผมนะฮะ โอ้ตรงนี้คือนะฮะภูผาแอกนะฮะที่เป็นที่ตั้งของวัดถ้ำผาแอกนะครับ ถัดมาก็คือภูผาเฮียนะฮะ เฮียนะฮะเห็นทางภาษาภูไทยหมายถึงว่าหายนะครับคือภูผาเฮียเนี่ยมักจะโดนบังนะจากทั้ง <laughs> ภูผาแอกกับภูหลวงนะฮะ โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกนะครับหรือว่ามีเมฆหมอกหนานะครับ ตรงนี้คือนะภูหลวงนะยอดดอยภูหลวงนะครับ ถัดมาคือภูกระโลนโอ้ภูกระโลนสวยกว่าป๊าด ภูกระโลนสวยมากครับตอนนี้ เหมือนฟูจิเลยนะภูกระโลน ว้าว ภูกระโลนสวยมากครับเหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย ว้าวภูกระโลนสวยมากครับ แล้วก็หันมาทางองค์ปู่ปาริจิตก็สวยมากเช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้นะครับ สง่างามมากนะฮะโอ้โห ภูเหล็กไฟก็เหมือนภูเขาไฟฟูจิอีกแล้วนะครับ ภูเหล็กไฟสวยมากครับ โอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าวิวหลักล้านนะผมว่าต้องเรียกวิวหลักสิบล้านนะสวยมากครับ เหมือนองค์ปู่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยตอนนี้นะขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะเช้าวันนี้นะดีใจที่ได้มาถ่ายวิวสวยๆให้ทุกท่านได้ชมนะครับ มีแค่เสือพาไปนะกับช่องจันหอมชาแนลสองช่องเท่านั้นที่พาทุกท่านมาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับ ไม่มีใครมาลงมาถ่ายเพราะว่าฝนตกนะ นะฝนตกแล้วก็ถนนมันลื่นนะดินมันเป็นเลนนะครับไม่มีใครลงมานะครับ มีแค่เสือพาไปกับจันหอมชาแนลเท่านั้นนะฮะที่ตอนนี้มาถ่ายวิวสวยๆให้ท่านดูนะครับ เราเรียกว่าวิวสิบล้านนะไม่ใช่วิวหลักล้านนะฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เราเรียกว่าวิวหลักสิบล้านนะฮะสวยมากครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
นิกกี้ก็เริงร่านะฮะนิกกี้นะฮะ
อ่าใช่ไหมเห็นไหม
นิกกี้เริงร่ากับอะไรของเขานะฮะ พี่เสือก็ไม่มีร่มนะ
ไปไปฉี่ไปฉี่ใส่ของเสือด้วยนะ
อ่ะนั่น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  อย่ามาฉี่นะ นี่ยัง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 ไม่ฉี่เกือบ <laughs> นิกกี้ตกใจนะพี่เสือเสียงดังนะครับ อ่าพี่เสือไม่มีร่มนะต้องใช้ถาดโฟมบังนะแบบนี้นะ ตกใจไหมลูกขอโทษขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยววันนี้ให้กินตับไก่วันนี้ให้กินตับไก่นะ อู้นะมองไปทางไหนก็สวยหมดเลย โอ้สุดยอดจริงๆครับ